เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาจากพี่บีม ซึ่งขอแทนว่าบีมสั้นๆนะคะ บีมเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยที่เพิ่งเอนทรานซ์ติด ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งของภาคกลาง แต่ด้วยเพราะบีมเป็นคนต่างจังหวัด เรียกว่าคนละภาคเลยก็ว่าได้ นั่นเลยทำให้ต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะมาหาหอพักอยู่ แต่ทางมหาวิทยาลัยมีกฎว่า ต้องให้นักศึกษาใหม่เข้าอยู่หอในเท่านั้น และต้องอยู่เป็นเวลาหนึ่งปี ถึงจะมีสิทธิ์ออกไปหอนอกได้ และจำเป็นจะต้องแชร์ห้องกับคนอื่นอีกสองคนด้วย ตัวของบีมเองก็ไม่รู้ว่าจะไปแชร์ห้องกับใครดี เรื่องนี้เลยตกเป็นหน้าที่ของทางมหาลัย เป็นคนจัดการหานักศึกษาเข้ามาแชร์ห้องให้แทน ก็เลยได้เพื่อนใหม่มาอีกสองคนชื่อฝ้ายกับนา นาจะเป็นเด็กสาขาเดียวกัน ส่วนฝ้ายจะเป็นคนต่างสาขา บีมกับนาค่อนข้างสนิทกันเป็นพิเศษ แต่ฝ้ายเป็นคนพูดน้อย ออกจะไปทางเรียบร้อยหน่อยๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และไม่รู้ว่าเพราะฝ้ายเป็นแบบนี้หรือเปล่า มันเลยทำให้ฝ้ายมักจะถูกเพื่อนๆในสาขาบูลลี่อยู่ตลอดเวลา แต่การที่ฝ้ายเป็นคนเงียบๆสำหรับบีมแล้ว มันทำให้เธอดูน่ากลัว บีมรู้สึกได้ถึงความน่าขนลุกภายใต้ความเรียบเฉยของฝ้าย หลังจากที่อยู่ด้วยกันมาสักระยะ บีมก็เริ่มเห็นความผิดปกติของรูมเมทคนนี้ทีละนิดทีละนิด คือฝ้ายมักจะมีพฤติกรรมแปลกๆให้เห็นเสมอ เพราะเธอชอบวาดรูปน่ากลัวน่ากลัวลงในสมุดโน้ตอยู่เป็นประจำ บ่อยครั้งที่ฝ้ายมักจะชอบพูดคุยกับอะไรบางอย่างที่เพื่อนๆมองไม่เห็น และมักจะชอบสวดมนต์ภาษาแปลกๆในช่วงกลางคืน แต่ที่แปลกยิ่งกว่า คือหลังจากที่อยู่กันมาได้ปีกว่า ก็ค่อยๆเกิดเรื่องราวต่างๆเพิ่มมากขึ้น แต่ทุกเรื่องมันจะต้องเกี่ยวข้องกับฝ้ายทั้งสิ้น ในมหาลัยแห่งนี้มักจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ เช่นเกิดอุบัติเหตุในโรงยิม เกิดเหตุการณ์นักศึกษากระโดดตึกลงมาตาย รวมไปถึงเกิดเหตุแทงกันตาย แต่จุดเชื่อมที่น่าสนใจก็คือ ผู้เสียหายและเสียชีวิตทั้งหมด ล้วนเป็นคู่กรณีของฝ้ายทั้งสิ้น และทุกครั้งที่เกิดเหตุ ใครหลายคนก็มักจะเห็นฝ้ายยืนร่วมดูเหตุการณ์นั้นอยู่ด้วยเสมอ ด้วยสีหน้าสีตาที่มีความสุข แต่แล้วในวันหนึ่ง วันนั้นบีมได้กลับมาที่หอพักในช่วงบ่ายๆ พอเข้ามาในห้องบีมก็ได้ยินเสียงของฝ้าย กำลังพึมพำหรือละเมออะไรสักอย่าง พอเข้าไปดูก็เห็นว่าฝ้ายกำลังนอนอยู่บนเตียง และกำลังนอนดิ้นไปมา เหมือนพยายามต่อสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น และปากก็พึมพำพึมพำเหมือนกำลังบริกรรมคาถาอะไรอยู่ และไม่นานเหตุการณ์ในห้องก็สงบลง บีมเลยวิ่งเข้าไปหาและถามด้วยความเป็นห่วง มึงโอเคไหม เมื่อกี้เป็นอะไร ฝันร้ายหรือเปล่า กูโอเค แต่กูแนะนำนะ สองสามวันเนี้ย มึงกับอีนาอย่าเพิ่งกลับห้องเลย ไปหาห้องอื่นนอนก่อนดีกว่า ฝ้ายตอบห้วนๆ และพยายามแนะนำให้เพื่อนย้ายห้องชั่วคราว แน่นอนว่าบีมไม่เข้าใจเหตุผล แต่ก็เชื่อว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ กูไม่รู้หรอกนะว่าทำไม แต่เออ กูไม่กลับห้องก็ได้ ในขณะที่กำลังคุยกันอยู่ จู่ๆฝ้ายก็เริ่มไอ และไอเหมือนคนกำลังจะตาย แล้วก็เริ่มอ้วกออกมาเป็นก้อนเมือกสีดำๆ และตะปูอีกสี่ห้าดอก บีมตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้ามาก แต่ด้วยความกลัวจึงทำให้เธอถอยหลังกลูดจนติดผนัง ออกไป กูบอกให้มึงออกไป ฝ้ายหันมาตวาดใส่บีม พร้อมกับเอามือปิดปากตัวเองและไอขึ้นมาอีกครั้ง และครั้งนี้ก็มีเลือดอีกจำนวนมากที่ไหลออกมาจากปาก ใจบีมอยากจะหนีมาก แต่ว่าขามันแข็ง เลยต้องทำให้บีมนั้นนั่งมองเพื่อนตัวเองนั่งสวดภาวนา บริกรรมคาถา และเป่าพรวดลงแขนขาตัวเองอยู่แบบนั้น พร้อมกับอ้วกออกมาเป็นตะปูอีกสองสามกอง เมื่อความกลัวมาถึงขีดสุด บีมเลยรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย แล้วสาวเท้าโกยอ้าวออกจากห้องทันที พอวิ่งออกมาได้ก็โทรหานา ร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเหมือนคนบ้าด้วยความกลัว นาตามมาเจอบีม ก็เห็นว่าบีมเอาแต่นั่งร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหลเหมือนคนบ้า พยายามเรียกสติเพื่อนให้ได้มากที่สุด เพราะจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อีบีม มึงตั้งสติ มองกูดีๆ ใจเย็นๆ หายใจเข้าลึกๆ ใจเย็นๆก่อนมึง แล้วค่อยๆเล่า พอบีมตั้งสติได้ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้นาฟัง ซึ่งนาฟังจบก็ตกใจ นั่นไง กูว่าแล้ว กูคิดไว้อยู่แล้วเชียว พฤติกรรมอีฝ้ายอ่ะ มันเหมือนคนเล่นของ แต่ทว่าอาการของฝ้ายตอนนี้ก็เหมือนคนโดนของเช่นกัน ว่าแต่มึงหยิบอะไรมาด้วยนะ นาทักขึ้น เพราะเห็นว่าที่มือของบีมมีสมุดเล่มหนึ่งอยู่ด้วย เมื่อบีมก้มมองก็เลยรู้ ว่าเป็นสมุดที่ฝ้าย ชอบเอาไว้วาดรูปประจำนั่นเอง บีมกับนาทั้งสองคน ถือวิสาสะเอาสมุดฝ้ายมาดู ที่น่าตกใจก็คือด้านในมีแต่รูปน่ากลัวน่ากลัวที่ฝ้ายวาดไว้ และมันคือรูปจำลองเหตุการณ์อุบัติเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น และที่น่าขนลุกกว่านั้นก็คือ วันที่ฝ้ายเขียนลงในภาพนั้น ทั้งหมดล้วนเป็นวันที่ก่อนเกิดเหตุทั้งสิ้น เหมือนกับว่าฝ้ายรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น บีมพลิกสมุดเล่มนี้มาจนถึงหน้าสุดท้าย ก็ได้พบกับข้อความที่ฝ้ายได้เขียนไว้หนึ่งหน้ากระดาษ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาเห็นข้อความนี้ของฉันไหม ฉันแค่อยากจะระบายให้ใครสักคนได้ฟัง ฉันเป็นเด็กกำพร้า ที่พ่อแม่ก็ตายตั้งแต่ฉันยังเล็ก ฉันเลยถูกคุณปู่เลี้ยงมาโดยตลอด คุณปู่ของฉันท่านใจดีมาก แต่ท่านอายุไม่ยืน คุณปู่เสียไปเมื่อหลายปีก่อน แต่กลับทิ้งมรดกทุกอย่างไว้ให้ฉัน ทั้งบ้าน เงินทอง และวิชาไสยเวททั้งหมด แน่นอนว่ามันสร้างความไม่พอใจให้กับพวกลูกๆของปู่มาก หลังจากที่ปู่เสีย ฉันก็ถูกเลี้ยงมาอย่างทารุณตลอด พวกเขาเกลียดฉัน เวลาที่พวกเขาอารมณ์ดี เขาก็จะพูดดี จะมีของกินดีๆให้ แต่ถ้าวันไหนที่พวกเขาอารมณ์เสีย ไม่ว่าจะกับอะไรก็ตาม ฉันคือสนามอารมณ์ของพวกเขา ฉันถูกเตะต่อยและทำร้ายร่างกายมาโดยตลอด คนทั้งบ้านเกลียดฉัน และทุกคนจ้องจะฆ่าฉัน แต่ฉันกลับรักพวกเขามากเกินไป มากเกินกว่าที่จะฆ่าได้ ฉันเลยพยายามเอนทรานซ์ให้ติด และหนีมาเรียนต่อที่นี่ และได้มาเจอกับเธอสองคน บีมและนา พวกเธอเหมือนแสงในชีวิต ฉันได้รับความรัก และความห่วงใยอย่างบริสุทธิ์ใจครั้งแรกจากพวกเธอ ซึ่งมันแตกต่างกับครอบครัวของฉัน และคนอื่นที่จ้องทำร้ายฉัน ไอ้คนพวกนั้นที่มันชอบแกล้งฉัน รังแกฉันที่มหาลัย มันสมควรตาย ใช่ ถ้าเธออ่านมาถึงตรงนี้ ฉันมั่นใจได้เลยว่าเธอเดาถูก เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาในมหาวิทยาลัย เป็นฝีมือของฉันเอง ฉันไม่รู้ว่าวาระสุดท้ายของฉันจะมาถึงเมื่อไหร่ เพราะพวกเขาคงไม่ปล่อยฉันไว้นานแน่ๆ แต่ฉันอยากให้พวกเธอรู้อย่างหนึ่งว่าฉันดีใจมาก ที่มีพวกเธอเป็นเพื่อน พออ่านจบบีมกับนาก็ตัดสินใจจะกลับไปห้องนั้นอีกครั้ง แต่เพื่อความชัวร์ทั้งคู่ก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับอาจารย์หอ และขอให้เขาไปเป็นเพื่อน แน่นอนว่าอาจารย์หอไม่เชื่อที่บีมเล่า แต่ก็ยอมไปด้วยเพื่อความสบายใจของนักศึกษา เมื่อมาถึงอาจารย์ก็เปิดประตูห้องเข้าไป แต่กลับมีกลิ่นคาวคลุ้งของเลือด ตีโชยตลบออกมาอย่างน่าขนลุก ชัดเลยว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆ อาจารย์รีบไปเปิดไฟห้อง และเมื่อแสงไฟสว่างขึ้น ทั้งสามก็พบกับร่างของฝ้าย ที่นั่งคุกเข่าอยู่ที่พื้นกลางห้อง และร่างของฝ้ายนั้นก็ชุ่มโชกไปด้วยเลือด บัดนี้ตามเนื้อตัวของฝ้ายมีแต่รอยแผล ผิวที่เคยขาวอมชมพู ก็กลับแปลเปลี่ยนเป็นผิวช้ำเลือด และมีแต่รอยแผลเวอะหวะ บริเวณพื้นก็มีแต่กองลิ่มเลือดสีดำ เศษเล็บ เศษผิว และตะปูหงิกงอจำนวนมาก สภาพของฝ้ายในตอนนี้เรียกว่าไม่สู้ดี ฝ้ายเหมือนคนที่เสียสติไปแล้ว และพูดไม่รู้เรื่อง มือไม้ก็คอยตะกวนจิกตัวเอง และดึงตะปูออกมาจากผิวหนังลงพื้นทีละดอก ทีละดอก และดอกสุดท้ายที่ฝ้ายดึงออกมา คือที่คอบริเวณหลอดลม เมื่อดึงออกมาก็ตามด้วยเลือดจำนวนมาก ที่พ่นออกมาจากลำคอ ก่อนที่ฝ้ายจะล้มฟุบลงไป และไม่นานนัก ฝ้ายก็สิ้นใจ บีมและนาพร้อมใจกันกรีดร้องมาด้วยความกลัว อาจารย์หอเองก็ตกใจมาก แต่อาจจะเพราะด้วยคุณวุฒิหรือวัยวุฒิที่มากกว่า จึงสามารถดึงสติกลับมา แล้วรีบติดต่อกู้ภัยได้ในเวลาไม่นาน เหตุการณ์ทั้งหมดสร้างความโกลาหลขึ้นในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างมาก แต่ที่เรื่องไม่แดงจนเป็นข่าวดังนั้น ก็เพราะทางมหาวิทยาลัย ยอมเสียเงินเป็นจำนวนมากเพื่อปิดข่าว และพยายามทำให้คดีนี้มันเงียบเชียบที่สุด หลังจากฝ้ายเสียบีมกับนาก็ไปงานศพของฝ้าย ในฐานะของรูมเมทได้พบกับทางครอบครัวของฝ้าย บีมยืนยันว่าสมาชิกในครอบครัวของฝ้ายเขามีพฤติกรรมแปลกๆกันทั้งบ้านจริงๆ แค่มองดูก็ทำให้ขนลุกได้แล้ว โดยเฉพาะป้าฝัน ป้าแท้ๆของฝ้าย ที่บีมเจอครั้งแรกก็กลับรู้สึกไม่ถูกชะตา รู้สึกว่าป้าร้ายลึกมาก จนไม่น่าเข้าใกล้ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่บีมไปนั่งแอบอยู่ใกล้ๆกับโลงของฝ้าย ก็ดันได้ยินว่าป้าฝันมาพูดข้างๆโลงของฝ้ายว่า อโหสิให้กูนะ เพราะจริงๆของเหล่านั้นนะมันควรจะเป็นของกูตั้งแต่ต้น ลึกๆใจบีมเชื่อไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ว่าป้าฝันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของฝ้ายแน่ๆ แต่การจะเอาเรื่องไสยศาสตร์ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจ มันย่อมไม่ได้ บีมก็เลยยอมหยุดเรื่องตรงนี้ลง ทว่าหลังจากที่ฝ้ายเสียไปได้สามเดือนเศษ ก็มีข่าวแจ้งกลับมาว่าป้าฝันเสียชีวิตแล้ว ด้วยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่บ้าน บีมก็ได้มาทราบอีกว่า ทางตำรวจได้สันนิษฐานคาดว่าป้าฝันน่าจะลื่น และล้มลงคอไปสับกับมีดพระ เสียชีวิตคาที่ ในสภาพคอเกือบขาด พอบีมได้ฟังแบบนั้นก็ยิ่งมั่นใจเข้าไปอีก ว่าเป็นป้าฝันนี่แหละ ที่เป็นฝ่ายทำร้ายเพื่อนของเธอ และฝ้ายก็น่าจะมาเก็บป้าฝันไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากการเสียชีวิตของป้าฝันและฝ้าย นับจากนั้นมาก็ไม่เคยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยอีกเลย จวบจนบีมเรียนจบ